นี่ทำไมหมอยังไม่มาอีกอะ โทรไปตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเพิ่งโทรไปเมื่อกี้นี้เองใจเย็นๆดิเดี๋ยวหมอเขาก็มา
อืมเอองั้นเดี๋ยวฉันไปหาผ้าชุบน้ำเย็นๆมาเช็ดหน้าให้อาปาดีกว่าเนาะเผื่อจะดีขึ้น
แล้ว แล้วนี่ตังเมไปไหนเนี่ยมัวแต่ห่วงเล่นไม่มาดูแลอาปาเลยอะ ต้องมาลำบากพวกนายเลยเนี่ยดูดิ
เฮ้ยอย่าพูดแบบนั้นดิตังทอนอาปาเขาเหมือนพ่อฉันคนนึงเหมือนกันนะเว้ย
เอาเอามามามา ค่อยๆมาไหวป่ะ
ไหวไหมครับอาปา เป็นไงบ้างครับ
เวียนหัวอยู่ป่ะปาไม่เป็นไรนะอัวตามหมอมาให้แล้ว
ตามหมอ ตามหมอทำไมเป็นลมนิดเดียวเดี๋ยวก็หายไปไปไปโทรบอกหมอบอกไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องมาแล้ว
อาปาคะ ให้หมอมาดูอาการหน่อยก็ดีนะคะ
บอกว่าไม่ต้องก็ไม่ต้องที่เดี๋ยวก็หายตามหมอมามันต้องเสียตังค์ว่าเสียดายตังค์
โอ้โหไม่เป็นไรอะปาอัวมีเงินเงินอัวไงไม่ต้องเสียดายหรอก
เก็บตังค์หรือไว้พูดไม่ฟังหรือไง ไปโทรไปยกเลิก เดี๋ยวมาก็ชาร์จตังค์แพงๆอีก
อ้าว แก้วมีอะไรอ่ะกำลังทำงานอยู่เลยเนี่ยฮะ
เปล่าเฮียแก้วแค่มาตรวจดูความเรียบร้อย อ่ะ แล้วสองคนยืนพื้นอยู่ทำไมไม่มีการงานต้องทำไง
เอาก็เนี่ยเขามาเฝ้าเฮียจัวให้ตัวเองไง
นั่นไง
ใช่ไหมล่ะน่ะ
ใช่สิ
ไม่ต้องเฝ้าหรอก ถ้าเฮียเขาอยากทำเนี่ยเขาก็ทำเอง
โชคดีนะเฮีย ที่แก้วเขาไม่เห็น
เฮ้ยไมเคิลตอนนี้ เอาไป
โชคดีได้ไงถ้าเห็นเนี่ย ตายแน่
น้ำมะพร้าวจ้าเย็นๆจ้า
โอ้โห
เฉาะเองไงนะ
จริงเหรอ
ตังเมตังเม อาปาไม่สบายเนี่ยลือรู้บ้างไหมยังมานั่งเล่นกับปักเป้าอยู่ได้
ก็เราคนแก่นั่นแหละมีเฮียคอยดูแลอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
นี่ นี่ลือขอให้อาปาซื้อสร้อยเส้นนี้ให้ใช่ไหม
เปล่านะเฮียสร้อยเส้นนี้
นี่ตังเม ทำไมเดี๋ยวนี้ลือกลายเป็นเด็กเห็นแก่ตัวแบบนี้อะฮะ
มันจะมากเกินไปแล้วนะเฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับพี่ตังทอนครับฮะเรื่องมันเป็นยังไงค่อยๆคุยค่อยๆ
ปักเป้า
จา
ปักเป้า
ทำไม
พี่ น้อง เขาจะคุยกัน
อ๋อ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
นี่ตังเมลือรู้ใช่ไหมว่าการที่อาปาเอาเงินไปซื้อสร้อยไข่มุกบ้าบออะไรนี้ให้ลือมันทำให้อาปาไม่มีเงินไปหาหมออะ
ตายเฮีย อาปาไม่ได้ซื้อสร้อยให้อัวนะ สร้อยเส้นเนี้ยอัวเก็บตังค์ซื้อเองต่างหากล่ะ
ตัวเองไปขี่ม้าริมหากันดีกว่า
อาปาคะทานน้ำหน่อยนะคะ
อาปา
เดี๋ยวหนูช่วยนะ
ค่อยค่ะอ๋อ อุ้ย ทำไมอาปาไม่ยอมไปหาหมอ
อ๋อ ไม่ไม่เป็นไรหายแล้วหายแล้วหายแล้ว
โอ้อาปา อาปาอาการอาปาก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับ
ดีแล้ว
น่าจะไปหาหมอนะครับผม
ใช่อาปาไปหาหมอเถอะ
คือ
ไม่เป็นไรอาปา อัวบอกแล้วไงว่าไม่ต้องเสียดายเงินอัวมี อัวก็แค่เป็นห่วงอาปา อยากให้อาปาดูแลตัวเองให้มากๆ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับอัว ก็คืออาปานะ
เดี๋ยว แก้ว เฮียเฮียขอโทษอ่ะคือ คือ เฮียเฮียอยากให้
คิดว่าแก้วโง่มากเลยไงเฮีย
โธ่แก้วก็ก็เฮียอยากให้แก้วเห็นว่าเฮียเป็นพ่อที่ดีได้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียจะทำเองจริงๆเลยจากนี้ไปเฮียทำเอง
ไม่ต้องแล้วเฮีย เฮียไม่ต้องเหนื่อยทำเองหรอก เพราะมันจะไม่มีครั้งต่อไปแล้ว
แก้วแก้วแก้วเดี๋ยวเดี๋ยวแก้วแก้วฟังเฮียก่อน เฮียจะทำทำเดือนหนึ่งเลยเฮียจะทำตัวให้เหมือนอาปาเดือนหนึ่งเลย
จะหนึ่งเดือนหนึ่งปีถึงกี่สิบปีแก้วก็ไม่สน เฮียเฮียอยากเป็นพ่อที่ดีใช่ไหม เป็นพ่อธรรมดาธรรมดาเฮียเป็นไม่ได้เลย เนี่ยเหรอบอกว่ารักแก้ว เรื่องแค่นี้ทำไมต้องโกหกด้วย
แก้วแก้ว
อาปาคะ อาปาเป็นยังไงบ้างคะ เห็นลินบอกว่าอาปาเป็นลม
ไม่เป็นไรมากดีขึ้นเยอะแล้ว ขอบใจมากไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ว่าแต่เรื่องเป็นไรฮะหน้าตาบูดบึ้งเชียว
เปล่าหรอกค่ะปา แก้วแค่ทะเลาะกับเฮียจัวค่ะ
ธรรมดาพ่อลูกทะเลาะกันก็ธรรมดา
ไม่ใช่พ่อค่ะปาเฮียจัวเป็นพี่ค่ะแล้วแก้วเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเฮียจัวถึงอยากจะเป็นพ่อนักหนาที่สำคัญนะคะปาคนเราเป็นมาเฟียเนี่ยจะเป็นพ่อที่ดีเหมือนอาปาได้ยังไงคะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อย่าเอาอาชีพมาวัดความเป็นพ่อ มันอย่างนี้นะ คนเราเนี่ยนะมันมีวิธีแสดงความรักลูกแตกต่างกันสอนลูกแตกต่างกัน แต่ที่เหมือนกันอย่างหนึ่ง คือคนเป็นพ่อนะรักลูกและห่วงใยลูกเสมอ เฮียจัวนานา เขาอาจจะเป็นคนที่แสดงความรักไม่เหมือนคนอื่น แต่ไม่ได้แปลว่าเขารักลือน้อยกว่าคนอื่นนะ
ค่ะอาปา
เข้าใจก็ดีแล้วนะ มันเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่และมีคุณค่ามาก อย่าเอาความรักของคนเป็นพ่อคนหนึ่งไปเปรียบกับอีกคนหนึ่ง มันจะทำให้เขาเสียใจเขาน้อยใจ เข้าใจเฮียจัวเขาไหม
ช่วยด้วย เฮีย เฮีย เฮียเฮีย
เฮีย เฮีย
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 เฮีย เฮียทำใจดีๆไว้นะเฮีย เขาแย่มากเลยใช่ไหม ถ้าเขาไม่พูดแบบนั้น เฮียโจ้คงไม่เป็นแบบนี้
อย่าคิดมากเลยตัวเอง มันไม่ใช่ความผิดของตัวเองซะหน่อยอ่ะ และนี่อาการเฮียจัวก็ดีขึ้นแล้วอ่ะ ไม่ต้องห่วงนะตัวเอง
คุณหมอคะ อาการของเฮียเป็นยังไงบ้างเหรอคะ
เอ่ออาการก็ดีขึ้นมากแล้วนะครับ แต่อาจจะมีปัญหานิดบ้างครับ
ปัญหา ปัญหาอะไรคะ
เอ่อ คนไข้เสียเลือดมากทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองน้อย อาจจะมีอาการทางสมองนะครับ บางทีอาจจะมีอาการปวดหัวรุนแรงครับ
เฮ้ย เป็นไร ไหนบอกว่าไม่สนใจแล้วไงว่าปาจะเอาเงินไปทำอะไรอ่ะ
แหม มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะเลิกคิดกันได้ง่ายๆนี่หว่า
นี่แต่ฉันว่านะอะไรที่อาปาเขาตัดสินใจทำไปแล้วอ่ะมันไม่น่าจะใช่เรื่องเลวร้ายหรอก
อืม
อย่าคิดมากไปเลยนะ
แต่ถึงยังไงเนี่ย ฉันก็ยังรู้สึกว่า มันไม่ใช่เรื่อง
อะไรตังเม
ดูนี่สิ อัวเจอสลากออมสินสองใบในกระเป๋าอาปา
สลากออมสินอะไรหรอ
นี่มันชื่อฉันแล้วก็ชื่อตังเมนี่
ใช่ อัวไม่เคยรู้มาก่อนเลย ว่าปาซื้อสลากออมสินไว้ให้เราสองคน
โอ้โห ซื้อไว้เยอะด้วยนะเนี่ย นี่ถ้าถูกรางวัลนี่สองคนรวยเละเลยนะ แต่ถึงไม่ถูกอ่ะทั้งต้นทั้งดอกก็ส่งสองคนเรียนจบได้สบายๆเลย
นี่ไง นี่ก็คงเป็นเหตุผลที่นายอยากรู้ไงว่าทำไมอาปาเขาถึงไม่ไปหาหมอ
โอ้ย
เฮีย
โอ้ย
เฮีย ไหวไหมเฮีย
เธอเป็นใครอ่ะ
ลอยแก้วน้องสาวเฮียไง
ไม่ใช่อ่ะ น้องสาวเหรอ ไม่ ฉันไม่มีน้องสาว เธอเป็นลูกสาวฉันใช่แล้ว
ไม่ใช่เฮียนี่ลอยแก้วลอยแก้วน้องสาวเฮียจั่วไง
ไม่ใช่เป็นลูกสาวฉัน
ไม่เฮียเฮียไม่มีลูกนี่มีแต่น้องสาวเนี่ยน้องเฮียน้องเฮียชื่อแก้วไง
เธอเป็นลูกสาวโอ้ยโอ้ยปวดหัว
เฮีย เฮียเป็นไรอะ
โอ้ย
เฮีย
โอ้ยเธอเป็นลูกสาวฉัน
เฮียเป็นอะไรเฮีย
โอ้ยปวดหัวเธอเป็นลูกสาวฉัน
โอโอเคเป็นลูกสาวก็เป็นลูกสาว เดี๋ยวเฮียนอนพักนะนะเดี๋ยวเดี๋ยวแก้วไปคุยกับหมอก่อนนะแล้วเดี๋ยวดูแลพ่อแก้วให้ด้วย
เออได้
นะ
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เฮียไหวไหมเฮีย
โอ้ย เป็นพ่อเลย
อ้าว นี่ นี่เฮียหลอกแก้วเหรอครับ
อ๋อ ก็ใช่อะสิถ้าขืนฉันไม่ทำแบบนี้นะ แกก็ไม่ยอมเรียกฉันว่าพ่อหรอก
เฮีย แผนของเฮียนี่หลักแหลมจริงๆเลย ถึงขั้นลงทุนเตรียมกับหมอเลยเหรอครับ
ใช่ แต่ห้ามแกสองคนเอาเรื่องนี้ไปบอกแก้วนะ ถ้าเอาเรื่องนี้ไปบอกแก้วอะ สมองแกได้เสื่อมทั้งคู่แน่
ผมเป็นคนเก็บความลับอยู่ครับ
ผมด้วยฮะ
ดี พ่อ
เฮีย
หืม
อัวรู้สึกผิดจังเลยอ่ะ
เรื่องอะไรเหรอ
ก็อาปาทำงานหนักเพื่อพวกเราขนาดนี้อ่ะ อัวไม่น่าไปซื้อสร้อยเส้นนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวอัวจะเอาไปคืน
เฮ้ย
แล้วเอาเงินมารักษาอาปาดีไหม
ไม่เป็นไรหรอกตังเม แค่ตังเมเข้าใจเนี่ยก็ดีแล้ว แต่เฮียว่านะ สร้อยเส้นนี้เนี่ย ต่อให้เราซื้อด้วยเงินของเราเองเนี่ย มันก็เป็นการสิ้นเปลืองอยู่ดี อาปาเองเนี่ยเขาก็สอนให้เราประหยัด ตังเมก็ต้องเอาคำสอนอาปามาใช้ อาปาก็จะได้ชื่นใจใช่เปล่า
อืม ตังเมเข้าใจแล้ว
ดีมาก
อืม งั้น ไป เราไปหาปลากันดีกว่า
โอเค
ไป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 
อย่างนี้มันต้องฉลองกันหน่อย <laughs> ได้เป็นพ่อแล้ว
เฮียไหวนะเฮีย
สบาย
<coughs> เฮียเอ้ย พ่อ พ่อหายเจ็บแผลแล้วหรือยังคะ
หายแล้วจ้ะ
พ่อหิวไหมคะ
ไม่หิวจ้ะ
พ่อแกล้งปวดหัวใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะรู้ได้ไงอะ เฮ้ย พ่อไม่ได้แกล้งครับโอ้ยปวดหัวอีกแล้วโอ้ยอาการทางสมองปวดหัวอีกแล้วอะโอ้ยี
ด พ่อ
โอ้ยโอ้ย
พ่อแก้วถามหมอแล้วว่ามันมีวิธีแก้
ทำยังไงอะ
อะ อย่างนี้ไง นี่ไงพ่อ ก็ตีหัวพ่อให้สมองกลับจะได้หายไง
โอ้เดี๋ยว เฮียสารภาพก็ได้ว่าว่าเฮียแกล้ง เฮียเตรียมกับหมอ ก็ เพราะว่า เฮียอยากให้แก้วเรียกเฮียว่าพ่อ
แก้วรู้อยู่แล้วแหละว่าเฮียแกล้ง แต่เฮียจัว แก้วไม่เข้าใจ ว่าทำไมเฮียต้องการให้แก้วเรียกเฮียว่าพ่อ ไม่ว่ายังไงเนี่ยแก้วก็เรียกเฮียว่าเฮียจัวอยู่ดี ไม่ว่าเฮียจะเป็นพ่อหรือเป็นพี่ ลอยแก้ว มีเฮียจัวอยู่แค่คนเดียว ไม่รักเฮียจัวแล้วแก้วจะไปรักใคร เฮีย น้อยใจอุ๊ย
โอ้ยแผลแผล
โอ้โอ้โอ้ยขอโทษเฮีย
โอ้ โอ้
อ๋อ
ลืมเจ็บก็ได้ลืมเจ็บก็ได้มา
โอ้ยเฮีย ไม่น้อยใจนะ
เฮ้ย นี่พวกลือปลาเอาพวกนี้ มาได้ยังไงวะฮะ
ว่าเจอในกระเป๋าของอาปาน่ะ
อาปาทำแบบนี้ทำไม เพราะแบบนี้ใช่ไหม อาปาเลยไม่ยอมไปหาหมอ
หรือสองคนฟังนะ อาปาอายุมากแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างน้อยป้าก็จะได้สบายใจว่า พวกลือยังจะอยู่กันได้ยังไม่ลำบาก ที่ป้าทำไปทั้งหมดเนี่ยนะ ก็เพื่อทำหน้าที่ของพ่อที่ดีที่สุดเท่านั้นเอง
แต่พวกเราไม่ต้องการเงิน พวกเราอยากให้ปาอยู่กับเราไปนานๆ
ใช่ ถ้าอัวมีเงิน แล้วไม่มีอาปา อัวขอไม่มีเงินซะดีกว่า อาปา อาปาไม่ต้องทำเพื่อเราขนาดนี้ก็ได้ ยังไงอ่ะ อาปาก็เป็นพ่อที่ดีที่สุดของพวกเราอยู่แล้ว
เด็กโง่นะ อาปาไม่ตายง่ายๆหรอก แต่จำไว้นะ ไม่ว่าอาปาจะอยู่เป็นคนหรือเป็นผี อาปาก็ห่วงพวกลือสองคนเสมอ ที่ป้าทำไปทั้งหมดเนี่ยนะ จริงๆก็ ก็เพื่อตัวป้าเองนะ ป้าจะได้สบายใจ สบายใจว่า ถ้าวันหนึ่งคนแก่คนนี้ไม่อยู่แล้ว พวกลือสองคน ลูกสาวลูกชายอาปา จะได้ใช้เป็นทุนชีวิตต่อไปไง เข้าใจไหม
เอาแล้วก็ใช่อาปาแล้ว
ป้ารักเลยเสมอ
โถอาปา
ต้องอยู่ด้วย
ใช่แล้วต้องอยู่ด้วยกัน ไปจนแก่จนเฒ่าเลยนะ ตัวเองชุดนี้น่ารักมาก
โอ้โห รูปนี้สวยมากเลยตัวเอง
ไหน
ไหน
เนี่ยไอ้ลาดได้มาเร็ว
เฮ้ย ต้องเป็นเพราะโฟมล้างหน้าโชกุบุตสึโมโนกาตาริที่ราดหน้าฮิวเมื่อวานได้เลยอ่ะ
ถูกต้อง
แม่แก้วใส
นี่ อันนี้หรือเปล่า
อันนี้แหละ ขอได้ป่ะ อ่ะอ่ะเหมาะกับเราอ่ะผิวกระจ่างใสอ่ะ
ตัวเอง ที่เขาบอกว่าสวยเขาหมายถึงวิวทะเลข้างหลัง สวยมาก
เขาเหรอ
ไอ้ลาดนะ
ตลกเหรอ
นี่แก้ว นี่ เฮียจัวเป็นไงบ้างอะ
เฮ้ยไอ้บ้า
ดีขึ้นเยอะแล้วแหละแต่ก็ยังเจ็บแผลนิดหน่อย
โอ้ละโอ้ดีดีดีเฮียโจนี่โชคดีมากเลยพี่แก้ว
ถูกต้องล็อกเบ้านี่ฉันเห็นกับตาถูกยิงเผาขนเลย
นี่แก้ว เธอเองก็โชคดีเหมือนกันนะที่มีเฮียจัวเนี่ย เฮียจัวเขายอมเจ็บตัวเพื่อปกป้องเธอเลยนะ
เออฉันรู้แล้วน่ะ
นี่ แล้วเธอเนี่ยยังจะเปรียบเทียบเฮียจัวกับอาปาอีกไหม
เปรียบเทียบอะไรเลิกเปรียบเทียบ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยนะ มันไม่สำคัญหรอกว่าพ่อของเราเนี่ยจะเป็นคนยังไงจะทำอาชีพอะไร ถึงพ่อฉันอาจจะไม่ใช่พ่อที่ดีที่สุด หรือเป็นคนดีที่สุดแต่ก็เป็นพ่อที่รักฉันมากที่สุด แค่นั้นก็พอละ เข้าใจปะ แต่เฮียจัวเป็นพี่นะไม่ใช่พ่อทุกคนเก็ตนะเรื่องเนี้ย เข้าใจใช่ปะ
สำหรับผมนะครับก็ถือว่าเป็นผู้ประสบภัยคนหนึ่งเหมือนกันฮะเข้าใจความรู้สึกดีครับผมบ้านผมเม็ดหนึ่งฮะก็คิดซะว่า ฟ้าหลังฝนสดใสเสมอฮะสู้ๆครับผม
ว่าตอนนี้ประเทศไทยของเราอ่ะกำลังเจอกับวิกฤต แทนที่นายจะช่วยเอาเวลาไปหาเงินรับบริจาคหรือไปช่วยแพ็คของ น้ำใจอ่ะมีบ้างไหมจบไหม
ทุกคนมีเสรีภาพในการแสดงออกแล้วต่างคนนี่ก็มีความชอบมีความสนใจไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยคุณจะไปตัดสินว่าใครเป็นคนไม่ดีเป็นคนไม่มีน้ำใจ เพราะว่าสิ่งที่เขาปฏิบัติมันไม่เหมือนกับสิ่งที่คุณปฏิบัติเนี่ยมันไม่ได้ อย่าตัดสินคนที่การกระทำแต่ให้ดูเจตนาของเขาด้วย
สองคนเดียวกระเป๋าฉันไป
คนอะไร ไม่มีน้ำใจไม่จะเป็นบ้าอีกเนอะ ขอให้กรรมตามสนอง โดยเฉพาะยีลอยแก้ว
หากใจเธอล้ม จงลุกขึ้นมา หากกายอ่อนล้าจง